วันนี้ต้มอกไก่นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านให้ความเมตตานะคะ แล้วก็ให้แม่เกียงซื้ออกไก่ให้กับน้องๆกินกันนะคะ น้องหมาน้องแมว วันนี้กินอกไก่นะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปให้น้องๆแมวกินกันนะคะ ข้าวสวย กินไก่อร่อยไหมคะ กินไก่อร่อยไหมลูก วันนี้มีไก่ต้ม อกไก่ต้มนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านให้ความเมตตาให้ซื้อไก่ต้ม อกไก่มาต้มให้กับน้องๆนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะที่ให้อกไก่พวกหนูนะคะ กินให้หมดนะลูก เดี๋ยวไปเอาข้าวใหม่มากินก่อน ข้าวใหม่ ข้าวใหม่กินไก่ต้มนะลูก อร่อยไหม อร่อยไหมครับลูก กินให้หมดนะครับ วิเศษแม่เกียงไม่ให้กินนะคะ เพราะว่าวิเศษไม่เหมือนแมวตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าวิเศษกินเข้าไปเนี่ยแม่เกียงกลัวว่าท้องเขาจะอืด แล้วมันไม่ย่อย มันจะทำให้เขาเป็นแก๊สในท้องได้นะคะ ก็ให้เขากินแบบเดิมๆนะคะ วิเศษเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้นะ เคยกินยังไงต้องกินอย่างนั้นนะคะ แต่ข้าวใหม่เขามีลุกขึ้นเดิน ข้าวสวยก็มีลุกขึ้นเดิน เขากินได้นะคะ มาแล้ว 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 พี่แป้งมาแล้วลูก มาแล้วอกไก่ อกไก่มาแล้ว โอ้ย จะกินเหรอลูก หิวเหรอลูก หิว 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 เออ ค่อยๆกินลูก ค่อยๆ ค่อยๆ เดี๋ยวได้กินทุกคน ได้กินทุกคน ข้าวสุกมองแม่ ข้าวสุกอยู่ในกรง <laughs> แยกข้าวสุกอยู่ต่างหาก กินกันลูก กินกันไป กินไป นี่ของข้าวสุกใช่ไหม ไม่หมดหรอก แต่เอาออกอีกหน่อยลูก เอาออกอีก มันเยอะไป กินท้องอืด เอาออกอีกหน่อย เดี๋ยวท้องอืดเอา เออ กินจ้ะลูก กินจ้ะ เอ้ย กินใหญ่เลย ข้าวสุกอร่อยเหรอลูก ให้น้ำเกลือได้ง่ายมากเลยนะคะ ผิดคาด ตอนแรกแม่เกียงคิดว่าจะให้น้ำเกลือไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้าวสุกเขาค่อนข้างจะโวยวายนะคะ ทีนี้พอให้น้ำเกลือเนี่ยเขานั่งนิ่งเหมือนกับพ่อใหญ่เลยนะคะ ให้ได้ง่ายมากๆเลย ถือว่าดี ดีมากๆ ผิดคาดเลย สุดยอดเลยข้าวสุกอะ ผิดคาดเลย อย่างนี้ก็ค่อยชั่วหน่อยนะลูกนะ จะได้หายไวๆนะลูกนะ ต้องให้น้ำเกลือได้ง่ายๆ กินยาก็เริ่มป้อนได้แล้วนะคะ ก็อาจจะมีบางเม็ดยากบ้างง่ายบ้าง ก็มีสีหลายท่านบอกว่าให้ผสมรวม เขารู้นะคะ แมวอะถ้าเป็นกลิ่นยาเขาจะไม่กินข้าวเลยนะคะ เขาจะไม่กินเลย เป็นกลิ่นยาไม่ได้ เขาไม่กิน อ่ะแม่เติมให้แล้วกลัวไม่อิ่ม กินให้หมดนะ ยายไข่หวานอยู่ตรงนี้นะคะ กินอยู่ตรงนี้ มาทางนี้ลูกมาไข่หวานมา นี่ ชามนี้มีเยอะไข่หวานกินตรงนี้ หลุดออกมาให้กินกับพี่ๆเขาตรงนี้ ข้างบนก็ขโมยกันใหญ่เลย <laughs> เอ้ยดวงเด่นดวงเด่นกลับไปเงินขโมยกินเหรอลูกฮะ ขโมยกินไก่ในหม้อเหรอ ป้อนให้น้องกินก่อน กินกัน อร่อยกันใหญ่เลยลูกเอ้ย ดูมีการกดคอกันลงอีกเอ้ากดหัวกันลง มันเป็นหลุมลูกเดี๋ยวเอาเป็นถาดมาให้เป็นถาดมาให้พี่แป้งเป็นถาดมาเร็วๆไม่พอกันกิน มาทางนี้แล้ว โอ้ยอร่อยกัน โอ้ยกดคอขี่คอกันทางนี้ลูกทางนี้มา มา นี่อ่ะ มาลูกมาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ยลูก น้องแป้งต้องมาใส่ในหลุมอีกแล้วลูกเนี่ย ใส่ในหลุม หลุมไม่พอกิน โอ้ยกินกันอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยกันใหญ่เลยลูก โอ้นี่โอเลี้ยงโอเลี้ยง ได้กินกันทั่วหน้านะคะ ไผ่ทองกินคนเดียวเลยลูกตรงนี้ไม่มีใครแย่ง ตรงนี้ไม่มีใครแย่งไปดูข้างนอกสิ โอ้โห ส้มโอกินใหญ่เลย ไม่เคยได้กินนะคะเดี๋ยวต้องต้มให้บ่อยๆแล้วแบบนี้ต้องต้มบ่อยๆนะคะ ส้มโอกินใหญ่เลย ไปตามไปลูกตามไป แตงโมแตงอ่อนไม่ลงมาเหรอลูก แตงอ่อนลงมาแล้วลงมากินเร็ว ลูกดอกแก้วกินให้หมดนะลูกนะ ดอกแก้วกินนะคะ น้องพลอยอิ่มแล้วเหรอลูกน้องพลอยอิ่มแล้วใช่ไหมคะ ของพลอยเหลือเต็มเลยพลอยไม่ไปกินอีกอะลูกไปไม่พาไปกินไป <laughs> แม่อุ้มไก่เต็มหลังเลยกินให้หมดลูกพลอยกินให้หมดนะเยอะแยะเลยลูกของพลอยเยอะเลย เห็นใช่เนี่ยไผ่ทองกินใหญ่เลย อร่อยใช่ไหมคะดอกแก้วอร่อยใช่ไหมลูกกินให้หมดนะคะ แม่ถั่วพูกินลูกกินไปถั่วพูกินนะ กินซะนะลูกกินซะ ลุงปูนวางตรงนี้แล้วกันนะลูกมันสะอาดอยู่ <laughs> ฝนตกใส่ตลอด กินซะลูกมานะกินซะมานะกินซะ น้องเพชรกินซะลูก เพชรกินข้างในมาแล้ว เพชรกินจากข้างในมาแล้ว กีวีกินซะลูกกินซะ อย่าแย่งกีวีลูกหนูไปกินของหนูไป พี่ต้มไม่กินเหรอให้ก็ไม่กินเอาของพี่ต้มอ่ะพี่ต้มไม่เอา หนูเอาอันนี้ลูกพี่ต้มไม่กิน พี่ต้มไม่กินอ่ะลูก นี่ก็ไม่กิน อิ่ม ชาโคกินไหม ชาโคกินซะลูก โอ้ยลุงปุ้นอร่อยใหญ่เลย มานะทำไมไม่กิน น้องเพชรก็กินใหญ่เลย พออิ่มแล้วใช่ไหม วันนี้ก็ได้กินกันทั่วหน้านะคะ ทั้งหมาทั้งแมว เดี๋ยวจะซื้อเขากินอีกเรื่อยๆ ลำไยกินวันนี้อ่ะลูก อร่อยไหม แซ่บบอ ลำไยกินบนนี้ แขนเสื้อหลุด เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวแม่ถอดให้นะลูก ลำไยกินใหญ่เลย <laughs> ของชอบเขาเลยแหละ ดู กินซะลูกกินซะกินซะแม่ไม่กวนให้2ชามเลย ให้ลำไย2ชามเลย วันนี้ก็ได้กินกันทั่วหน้านะคะ อิ่มกันแล้วนะ ฝนก็จะตกอีกแล้ว โหลุงปุ้นตามเก็บกินทุกที่เลย ลุงปุ้นตามเก็บ กินหมดเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะท่านให้ความเมตตาให้ซื้ออกไก่ให้กับน้องๆนะคะเดี๋ยวแม่เก่งจะซื้อให้อีกนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบกินกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ